ค่ำมาวอยๆ ผ่อหน้าสามีแป๋งต๋ามองมอง ได้เวลากิ๋นข้าวแลง หรือว่าได้เวลาซดเครื่องดื่ม จัดของกิ๋นเมนูลำๆ แกงอ่อมไก่เมือง ใส่เห็ดถอบ เห็ดถอบบ้านอี่ปี้ตังเพ ก่ำลังฮิตกั๋นเด้อเจ้า กะตึงลำแต๊ ต๊อบๆ แต๊บๆ ตำพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ บ่าแขว่น แก่นหอมป้อม กะปิห้า จ๋นและจ๋นแล้ว เปิดแก๊สดังแต๊บ น้ำมันหมอกแปดหม้อขาง คั่วหอมๆ จิ๊นไก่เข้าลง ห้าวผาบๆ คั่วเมินๆ จะเหมาะเด้อเจ้า พร้อมน้ำล้างครกของเฮา ออด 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 สักบึดใจ๋เติมน้ำลงไป กำเนี่ยออด ออด ของแต๊เจ้า ละไว้เมินๆ ปรุงรสผงนัวรสดี จิ้มผ่อจ๋างน้ำห้ากะเหยาะไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย อ่อยเห็ดถอบลงไปเด้อเจ้า จ๋นสักหนึ่งถึงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เต้าใดก็ได้ จิ้มผ่อเห็ดถอบบะเหม็นเขียว ก็ถือว่าจบกระบวนก๋านสำคัญของเฮา จู้ตั้งใจ๋ หอมป้อมต้นหอม หอมเปิมเปอ ใบบ่าขูด ลูกโดด ออด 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 ปิดแก๊สดังแต๊บ ขอเปลี่ยนหม้อแก๋งแหกำ จะได้ตักง่ายๆ คะลำบ่มใส่ถ้วยใหญ่ๆ เตรียมตั๋วดาขันโตกหม้อๆ พร้อมเสิร์ฟเบียร์เย็นๆ หื้อคุณสามีได้เลยเด้อเจ้า